ก็พูดให้หน่อยเดี๋ยวก็จะถามว่า ลูกค้าเป็นไงบ้างคะ เอาเราก็ไลฟ์สดแล้วก็ต้องสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยสิคะ มาหรือยังมาหรือยังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้นะคะเรามีลูกค้า สวยๆมากเลยเคสสุดท้ายเราอยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเคสนี้ น้องมาจัดหนักจัดเต็มนะคะวันนี้ มาดูกันนะว่าน้องทำอะไรบ้างดูสภาพหัวช่างนะคะวันนี้หัวช่างก็จะเยินๆหน่อย สีผมของช่างก็จะมีหลากหลายหน่อยเป็นสีแบบนกแก้วนกแก้วหน่อยนะคะ ผมไฮไลท์ที่ร้านเรานะคะจะมี สีหลายหลายสีให้ลูกค้าเลือกนะคะสีม่วงสีแดงสีเทาสีชมพู เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าลูกค้าคนสวยของเรามาจัดอะไรไปบ้างนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะน้องแป
สวัสดีค่ะ
ม น้องแปมวันนี้น้องแปมต่อผมไฮไลท์นะคะแล้วก็ ว้าวจัดคิ้วด้วยจัดขนตาด้วยเด้ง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 นางจัดเต็มกันไปเลยนะคะวันนี้ เป็นไงบ้างสักคิ้วเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บแล้วทำไมเห็นน้ำตาไหลคะ
เขินไหมคะ ช่างพาคุยค่ะ คุยเพลินดีค่ะ
แล้วทีนี้ของน้องแปมนะคะเป็นคิ้วโงเห้งปีอะไรนะปีโบปีชวด
ปีชวดค่ะ
ขนตาถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากค่ะปลื้มมาก
ขนตาเด้งเด้งงอนงอนนะคะ คาดว่ากลับบ้านไปนี่สามีจะจำได้ไหมคะ
ไม่มีสามีค่ะ
อ๋อไม่เดียวอ๋อสามีโอ้ยตายแล้วจะดูไลฟ์สดอยู่ไหมเนี่ยเรามาดูผมลูกค้าเคสนี้กันนะคะ
ค่ะ
น้องนิวช่วยจับหน่อยจ้ะ เดี๋ยวพี่จะเด้งขึ้น นั่นแหละ ติดตรงนี้ ว้าวเคสนี้นะคะต่อผมไฮไลท์สีแดง1มัดนะคะความยาว30นิ้วแล้วก็ไฮไลท์เป็นช่อ สีขาวเพิ่มแค่1ชั้นนะคะเราจะได้ผมที่ แบบนี้เลยค่ะเพิ่มไฮไลท์สีขาว ผมจริงน้องเป็นผมดำนะคะเราก็เพิ่มไฮไลท์สีขาวแล้วก็เพิ่มไฮไลท์สีแดงก็จะได้ผมที่ มีสีสันสดใสขนาดนี้นะคะผมจริงน้อง ผมดำยาวประมาณนี้นะคะ ผมจริงน้องยาวประมาณนี้แล้วก็ต่อสีแดงยาว30 นิ้วนะคะแล้วก็ไฮไลท์สีขาวเนี่ย25 นิ้ว ค่ะ ก็จะได้ผมสวยๆประมาณนี้แล้วก็ ต่อด้วย เทคนิคมัดเอ็นนะจ๊ะน้องเข้ามาค่ะเข้ามาอีก อันนี้ต่อผมมัดเอ็นนะคะสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่ยังไม่เคยต่อมัดเอ็นปกติแล้วจะเคยแต่ต่อกิฟต่อนาโนลิงนะคะอันนี้จะเป็นเทคนิคมัดเอ็นที่เบาสบายหัวนะคะเบาไหมคะน้องแปม
เบามากค่ะ
ลูกค้าที่ร้านจะชอบเทคนิคมัดเอ็นนี้มากเลยนะคะ ลูกค้า confirm เองเลยว่าต่อทั้งหัวก็ไม่เจ็บหัวเบาสบายค่ะแล้วก็เป็นเทคนิคที่ช่วยถนอมเส้นผมนะคะไม่ให้ผมขาดเวลาถอดก็เอาผมที่ต่อแล้วเนี่ยกลับมาต่อใหม่ซ้ำได้อีกหลายครั้งนะคะสำหรับเทคนิคมัดเอ็นนี้มีข้อดีหลายอย่างเลย จ้าสาวๆที่ชอบ ต่อผมนะคะ เนี่ย เวลาเรารวบผมก็ปกติเนาะไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่มีล้างๆเนาะ
ไม่มีค่ะ
จ้า
ปกติทุกอย่าง
ว้าวสวยมากนะคะใครๆอยากจะมาจัดเต็มอย่างน้องแปมนะคะคิ้วขนตาแล้วก็ต่อผมเชิญทักเข้ามาสอบถามคิวกันก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะส่งน้องกลับบ้านก่อนเราลุยกันมาทั้งวันแล้วนะคะที่ร้าน สีผมของเรานะคะ สีผมของเราก็จะมี สีชมพูสีเขียวสีมัดดำแล้วก็ อันนี้อยู่ตรงนี้ชุดหนึ่งนะคะเรายังไม่ได้เตรียมขึ้นไป นี่ค่ะ สีขาวสีม่วงสีน้ำเงิน ใครชอบสีไหนก็มาจัดกันได้เลยจ้า สวัสดีจ้าคุณนายน้องตั๊กนะคะน้องตั๊กเป็นไงบ้าง โอเคจ้า เดี๋ยววันนี้เราส่งลูกค้ากลับบ้านกันก่อนใครสนใจเข้ามาใช้บริการช่วงนี้ที่ร้านเราก็ มี ลูกค้าทักเข้ามาจองคิวกัน เกือบจะถึงปีใหม่แล้วนะคะ ช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ก็คิวจะแน่นๆหน่อย ตอนนี้เรามีช่าง ให้บริการอยู่แค่2 คนนะคะ ให้เพื่อนๆสอบถามคิวน้องๆสอบถามคิวกันมาก่อนนะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องรอนานนะคะ ขอบคุณค่ะ